โอ้โห ขวางถนนเลย รถเหยียบไปแล้วมั้งนะ ไปเร็ว รถเหยียบไปแล้ว รถเหยียบคอไปแล้ว ไปเร็ว ไปเร็วๆ เอากลับมางี้อีก ไปเร็วๆ ไป ข้าม เร็ว ไปเร็ว ข้ามไปแล้วครับ ปลอดภัยครับ ไม่ช่วยโดนรถเหยียบแน่นอน ไปแล้วครับ ลงไปแล้วสุดถนนแล้ว โอเค โชคดี โอเคครับ